กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยผมเอง AT clover นะวันนี้มาสอนหาเคียวนะผมเคียว awake ก็คือเคียวดูดเลือดนั่นแหละ ก็คือเคียว V2 นั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันทำไมถึงเป็นเคียว V2 คือโมเดลมันโคตรเหมือน rock fruit ภาค 1เลย โคตรคิดถึงนะผมโมเดลนี้นะผมก็ <coughs> วิธีการทำเคียว awake หรือว่าเคียวดูดเลือดเนี่ย ให้เรานะไปที่เกาะใหม่ก็คือเกาะน้ำแข็งนะผมเนี่ยครับผม ไม่ใช่เกาะน้ำแข็งสิเป็นเกาะหิมะนะผมเนี่ยครับผม เนี่ยผมให้เรามาที่เกาะน้ำแข็งเลยมา แล้วผม พอเรามาที่เกาะน้ำแข็งแล้วเราจะเจอบอสเนี่ยครับบอสตรงนี้นะ แล้วบอสมันก็จะเขียนว่ามีโอกาส drop orb yellow 60%นะผมให้เราตีบอสตัวนี้ครับผม นะ ให้เราตีบอสตัวนี้ก่อนนะครับผม ให้เราตีไปเลยนะผม อ่ะ เราตีไปเลยเนี่ย ตีพอตีเสร็จนะผมมันก็จะมีโอกาส drop orb นะครับผม orb หน้าตาเป็นไงผมจะโชว์รูปร่างหน้าตา orb ให้ดูครับผม orb yellow ก็หน้าตาประมาณนี้นะผมนี่คือ orb yellow นะเออพอเราตีบอสเสร็จนะผมก็จะ drop เป็นอันนี้นะผม มีโอกาส drop 60%นะ เนี่ยครับผมมีโอกาส drop 60% 60%นะครับ คือมีโอกาส drop ไอ orb yellow พอเราได้ orb yellow ให้เราไปที่เกาะคอโลเซียมนะผมเนี่ยครับผม เนี่ยผม พอเราได้ orb yellow ให้มาที่เกาะคอโลเซียมนะผมให้แล้ว เราก็จะเจอตรงนี้นะนี่ มันจะเขียนว่าคุณต้องการ orb yellow กับเงิน17ล้านเบลีแล้วก็กดซื้อไปครับผม อ่ะ พอเรากดซื้อไปเราก็จะได้ orb นี่ครับผม เราก็จะได้ orb ไม่ใช่ดิเราจะได้กล่องเคียว awake มาอย่างนี้นะผมพอเรากดใช้ปุ๊บ แค่นี้เราก็จะสามารถได้นะผมเคียว awake เป็นที่เรียบร้อยครับผมเป็นไงง่ายปะ แต่ว่าบอสค่อนข้างที่จะอึดนะบอสอึดมากนะผมก็เนี่ยผมเคียวเป็นไง มานี่นะผม โอเค เคียวดูดเลือดนะผมเท่าที่ดูมานะผมมันไม่มี skill แล้วผมคือเคียวดูดเลือดเนี่ยมันจะไม่มี skill นะผมเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้เหมือนที่ในไว้เขาไม่ได้เพิ่มหรือว่ามัน bug หรืออะไรก็ไม่รู้นะผมก็มันก็ไม่แน่ใจทำไมถึง bug นะครับผม bug หรือว่าอะไรสักอย่าง bug หรือไม่มี skill ผมก็ไม่แน่ใจนะผมโอเควันนี้เราการหาเคียวดูดเลือดนะผมส่วนเขาได้ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่สอนหา บัตรน้ำก็คือบัตรน้ำเนี่ยผมมีแล้วนะผมถ้าใครอยากรู้วิธีได้ไปดูช่องI am Monza นะผมโอเควันนี้ถ้าใครชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย